สิบกว่าบาทเอง
ได้
มึงเก็บไปที่เหี้ยอะไรยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย
ไม่เอาครับ
ฮะ
อะไรนะ ไม่เป็นไรเลย
กูไม่ยอมเสียห้าสิบบาทเนี่ย กูจะเอ้าในเจ้าของบ้านไอ้เจ้าของปั๊มอ่ะ
ครับ
มาทำไมเจ้าของปั๊มเนี่ย
เจ้าของร้านให้มาคุย กับลูกค้าว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเลย
ครับ
มันโกงไง
เอ้า
มึงอะไรของมึงเนี่ยปั๊มมึงเขมรหรือเปล่าเนี่ย
ไทยครับผมมีบัตรทุกอย่างเลย
อย่าไปคิดที่เซเว่นไป
กรมการค้าภายในก็มี
ไปคิดที่เซเว่นไปถ้ามึง
ขอโทษนะคะยังเอ่ออยู่นี่ก่อนค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
นะ
ไปคิดทำไมเซเว่นเขา
เดี๋ยว ไปคิด
ลากเครื่องเครื่องมึงอ่ะเครื่องสามร้อยได้ยังไงมึงจบอะไรมาอีเขมร
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งร้องขนาดนั้น
ฮะ และจะทอนตังปลอมอีกฮะ
น้อง น้องเขาคิดตามบิน
แล้วมันบอกว่าจะทอนตังปลอมอีกหัวสมองมันน่ะฮะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์หนูแล้วบอกว่าจะทอนตังค์ก่อน
แล้วสรุปมึงสรุปมึงบอกว่าลดให้สองร้อยใช่ไหมตอนแรก
หนูบอกลูกค้าว่าถ้าอย่างนั้นลูกค้าไม่สะดวกจ่ายแวตเออแวตยี่สิบเอ็ดบาทลูกค้าจ่ายแค่ค่าราเมงยี่สิบเอ็ดบาทเดี๋ยวหนูจ่ายเองเดี๋ยวไปพูดกับลูกค้าฝั่งนี้
เดี๋ยวก่อนมึงลดให้กูสองร้อยใช่ไหม
ไม่ได้ลดให้สองร้อย
อีห่านี่พูดกลับไปกลับมา
กล้องวงจรปิดนี้นะคะแต่หนูไม่
เบให้กูฟังสิเอามาเปิดสิ
ได้ ดูนะคะ เดี๋ยวประมาณค่ะ
โอ้
ไม่คุ้มกันเลยเนี่ยจะเนี่ยเขาลูกค้ามากินแล้วมึงมาเถียงกูแค่ มึงจะโกงกูห้าสิบบาทลูกค้ามากินเนี่ยมาแดกมันมีอารมณ์ไหมมีความสุขไหมอีสัตว์ฮะ มึงจะโกงกูห้าสิบบาทเหรอกูไม่ให้โกงนะ งั้นกูไม่แดกหรอกกูไม่มาแดกหรอกราเมงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ฮะกับข้าวญี่ปุ่นเหี้ยอะไรเนี่ยกูแดกหมูปิ้งไม่ดีกว่าเหรอ
ใจเย็นๆครับใจเย็น
พี่
คิดไม่เป็นให้เซเว่นคิดไป
พี่เอได้โทรหาตำรวจแล้วใช่ไหมคะ
โง่นะอีควาย
พี่เอได้โทรหาตำรวจแล้วใช่ไหมคะ
มาเร็วๆตำรวจเนี่ย
ๆแป๊บนึงนะโทรให้
ใช่ค่ะมันไม่จบพี่เอหนูก็ไม่กล้าให้เอาโทรศัพท์แต่หนูโทรแค่นี้ค่ะ
ฮัลโหลครับ เอ่อ
อ่าตำรวจเขาโกงตังค์ห้าสิบบาทค่ะ
คือเขาเขาก็ลูกค้าก็ต้องการตำรวจคือผมดูบิลให้
นี่ตำรวจคิดมาเลยนะร้อยเก้าสิบบวกเก้าสิบห้ามันคิดเป็นสามร้อยอ่ะ
ได้ยินใช่ไหมพี่
อ่ะ
ร้อยเก้าสิบบวกเก้าสิบห้าแล้วก็บวก
สิบห้าบาทแค่นั้นน่ะ
สิบห้าบาท ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเป็นเท่าไหร่ตำรวจคิดสิ กูเคยโกงถูกโกงมาต่อผมห้าพันกูก็เคยถูกโกงเอาจับติดคุกแล้วนะที่สำโรงอ่ะ
อ่ะเนี่ยเนี่ยคุย คือ
ค่ะค่ะ
ที่มากูกลัวตำรวจเหรอกูไม่กลัวเลยตำรวจอ่ะถ้าไม่ผิดกูไม่กลัว
ครับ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 
ค่ะค่ะค่ะ
ครับพี่ อ่าแก้วโอเค
ค่ะพี่ ค่ะ
And not when
ครับพอดีมีลูกค้าเข้าใจผิดเรื่องการคิดเงินนะครับลูกค้าก็จะ
เอาเครื่องคิดเลขให้ดีๆมาด้วยนะตำรวจนะนะ ร้อยร้อยเก้าสิบบวกเก้าสิบห้าบาทเป็นสามร้อยได้ยังไง
ใช่ครับฝั่งเดียว อยู่ที่ ร้านราเมงนะพี่
ร้านควยร้านราเมง
ใช่ อ่าโอซาวะราเมง
ร้านหูควยเลยที่ตังผิด
ครับ
เอากล้องมาเปิดเลย มึง ยิ่งอยู่ยิ่งต่ำ กูแดกแล้วจะทอนตังค์ให้กูได้ยังไงสัตว์ ฮะแดกมีความสุขไหมเนี่ย
คนของเรา
ขายของกูนั้นเป็นหมื่นนะต่อวันนะ
อ่าครับ
ไม่ใช่ก๊อกแก๊กเหมือนมึง
ครับ
เสื้อผ้าตัวละพันกว่าบาทนะ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ ตัวละร้อยใส่มาหลายปีแล้ว
ตัวนี้สี่พัน
โอ้
ยี่ห้อประเทศ
โอ้ไม่รู้จักครับ
กางเกงตัวห้าหมื่น
อืม สุดยอดเลย
เสื้อตัวหกพัน
ครับโทรศัพท์
พวกมึงมีปัญญาซื้อใส่ไหม
โทรศัพท์พี่
ทอนเจ็ดร้อยกว่าแล้วหกร้อยได้ไงเนี่ย ฮะต้องทอนเท่าไหร่
ทอนหกร้อยเก้าสิบหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ครับ ใช่ครับ กำลังจะไปครับ
พี่ช้าเหลือเกิน
พี่จะเข้ามาเคลียร์ด้วยไหม